สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหานะครับรถครอบครัวนะครับอเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งนะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ ติดตั้งแก๊ส แอล พี จี มาแล้วนะครับ ต้องบอกว่าต้องไม่พลาดคันนี้เลยนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถบ้านนะครับ มือเดียวนะครับ สภาพต้องบอกว่าสวยมากๆนะครับกริบมากๆนะครับ สภาพนางฟ้าเลยนะครับ นี่เลยครับ Toyota Fortuner นะครับ สองจุดเจ็ด วี นะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ ติดตั้งแก๊ส แอล พี จี นะครับ ปี สองพันเก้า เลยนะครับ และคันนี้นะครับ ไมล์เพียง สองแสนสามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญนะครับ เป็นรถบ้านนะครับ มือแรกมือเดียวนะครับ เจ้าของลำดับเดียวเท่านั้นนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่ารถนะครับ ปี ศูนย์เก้า นะครับ สภาพต้องบอกว่าสภาพนางฟ้าเลยนะครับสำหรับราคานี้ และวันนี้นะครับ ร้านไลออนคาร์ของเรานะครับนำมาจัดโปรโมชั่นนะครับ ราคาพิเศษนะครับ พร้อมของแถมต้องบอกว่าอีกมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ฟรีประกันภัยรถยนต์นะครับ ฟรีค่าโอนนะครับ ฟรีภาษีพรบปี หกหก และคันนี้นะครับ ร้านไลออนคาร์ของเรานะครับ ยังติดตั้งนะครับ หน้าจอนะครับ Android นะครับ ขนาด สิบ นิ้ว มาพร้อมด้วยกล้องนะครับกะระยะถอยด้านหลังหรือกล้องมองหลังนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าเป็นของใหม่ที่เพิ่งติดตั้งกันเลยนะครับ และวันนี้เรามาตั้งขายเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ และสำหรับราคานี้นะครับ ลูกค้าจะได้โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ต้องบอกอีกมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะครับ ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเลยนะครับ จ่ายเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เพราะร้านเราฟรีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟรีประกันภัยรถยนต์นะครับ ของใหม่ หนึ่ง ปีเต็มนะครับ ฟรีค่าโอนนะครับ และของแถมอื่นๆอีกนะครับ และสำหรับลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์นะครับ ก็พิเศษไม่แพ้กันนะครับ เพราะคันนี้ฟรีดาวน์ไปเลยครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ สูงสุดเอาไปเลยครับ หก ปีนะครับ ดอกเบี้ยต้องบอกว่าเริ่มต้นถูกมากๆนะครับ ลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์เลยนะครับ หรือลูกค้าท่านใด ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่ว่าจะอยู่เหนือใต้ออกตก หรือ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับร้านเรานะครับจะมีไฟแนนซ์นะครับวิ่งเข้าไปบริการนะครับไปเซ็นเอกสารนะครับกับลูกค้าถึงที่บ้านหรือที่ทำงานได้เลยนะครับลูกค้าเพียงดูรีวิวตรงนี้นะครับก็สามารถซื้อรถจากร้านไลออนคาร์ของเราได้เช่นกันนะครับและวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามารีวิวภายนอกภายในห้องเครื่องกันอย่างละเอียดเลยนะครับว่าเจ้า Fortuner คันนี้นะครับที่ยอดขายต้องบอกว่าเป็นอันดับ ต้นๆนะครับเป็นเบอร์หนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับเขามีออปชั่นอย่างไรบ้างนะครับทำไมถึงน่าใช้นะครับนี่เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันจากด้านหน้าเลยนะครับนี่ด้านหน้านะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับสำหรับโฉมนี้นะครับปี สองพันเก้า นะครับโลโก้ Toyota นะครับหรือที่เราเรียกกันว่าโฉมหน้ายักษ์นั่นเองนะครับเขาจะเป็นโฉม Minor Change นะครับตั้งแต่ปี สองพันแปด ขึ้นไปเลยนะครับนี่เขาจะเป็นไฟหน้าเป็นเอกลักษณ์นะครับเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับเป็นเขี้ยวๆนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าหน้ายักษ์นั่นเองนะครับต้องบอกว่าโคมนะครับใสมากๆนะครับสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับและเขายังมีไฟตัดหมอกมานะครับตามสเปคตรงรุ่นเลยนะครับนี่ต้องบอกว่าสีนะครับและเราให้ดูสีเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นสีดำนะครับหรือสีดำยอดนิยมนั่นเองนะครับอย่างที่เราเห็นกันท้องถนนทั่วไปเลยนะครับรถนะครับต้องมีสีดำอย่างแน่นอนนะครับโหต้องบอกว่าเป็นสียอดฮิตนะครับเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับรถสีดำแล้วเขาจะทำให้รถดูโหต้องพรีเมียมดูดุดันนะครับนี่และสีต้องบอกว่าเสมอสวยกันมากๆนะครับสีฉ่ำเงามากๆนะครับสำหรับสีนะครับและนี่นะครับเดี๋ยวเราให้ดูล้อแม็กเลยนะครับนี่เป็นล้อแม็กขอบสิบแปดเลยนะครับเป็นแม็กคอสมิทด้วยนะครับเป็นสีดำแบบนี้เลยโหต้องบอกว่ามาพร้อมด้วยขนาดยางนะครับสองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด เลยนะครับเป็นยาง Bridgestone นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับโหยางใหม่ด้วยนะครับตุ่มยางนะครับดอกยางยังลึกๆมากนะครับลูกค้าสามารถใช้ต่อได้อีก หนึ่งถึงสอง ปีได้สบายๆเลยนะครับและภายในต่างๆนะครับเดี๋ยวเราให้ดูภายในนะครับซุ้มล้อนะครับเบ้าโช้คต่างๆนะครับไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมเลยนะครับไม่มีรอยสนงสนิมแต่อย่างใดนะครับและสำหรับคันนี้เขาเป็นรถบ้านเดิมๆนะครับมือแรกมือเดียวเท่านั้นนะครับและนี่กระจกนะครับมองข้างนะครับเขาจะเป็นสีโครเมียมด้วยนะครับเป็นกระจกนะครับพับแบบไฟฟ้าปรับแบบไฟฟ้าแล้วนั่นเองนะครับและสำหรับรถยกสูงนะครับเขาจะมาพร้อมด้วยชายบันไดนะครับและแหลกหลังคาหรือราวหลังคานั่นเองนะครับเขาจะทำให้ดู มีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับและมือจับนะครับเขาจะเป็นสีโครเมียมนะครับทั้งหมดสี่บานหรือสี่ประตูนั่นเองนะครับด้านหลังนะครับที่เขาดีไซน์นะครับมาได้เป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับสำหรับ Fortuner นะครับ เวลาเราเห็นบนท้องถนนทั่วไปรู้เลยนะครับเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับนี่โลโก้นะครับโตโยต้าตรงนี้นะครับนี่มีอักษรโลโก้ตัวนูนนะครับ Toyota Fortuner นะครับมีสปอยเลอร์ด้านหลังมาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับนี่ต้องบอกว่าดีไซน์สวยมากๆนะครับมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยด้านหลังและนี่นะครับยังมีกล้องนะครับที่เราติดตั้งเพิ่มนะครับกล้องมองถอยนะครับมาพร้อมด้วยหน้าจอ Android นะครับขนาดสิบนิ้วนะครับนี่โหต้องบอกว่าพร้อมใช้มากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับและเวลาเปิดนะครับเปิดง่ายมากๆนะครับเปิดขึ้นแค่นี้เองนี่โหต้องบอกว่าภายในนะครับยังใหม่มากๆเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันจากด้านข้างกันก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเราให้ดูรอยตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับรอยร่องน้ำต่างๆนะครับน็อตฝาท้ายนะครับไม่มีรอยขันนะครับน็อตไม่มีขยับเลยนะครับสำหรับคันนี้ต้องบอกว่าคันนี้นะครับสวยมากๆนะครับไม่มีรอยขันรอยงัดแงะแต่อย่างใดนะครับตะเข็บเดินตรงนะครับรอยเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบเลยนะครับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถดูรีวิวตรงนี้นะครับแล้วตัดสินใจได้เลยนะครับเพราะเราจะรีวิวให้ดูทุกซอกทุกมุมกันอย่างละเอียดเลยนะครับและนี่โหต้องบอกว่าภายในนะครับเขาเป็นเบาะหนังนะครับสีเบจทั้งหมดเจ็ดที่นั่งเลยนะครับต้องบอกว่าคันนี้นะครับเป็นเบาะเดิมและนี่นะครับที่พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าร้านไลออนคาร์ของเรานะครับฟรีพรมเข้ารูปนะครับของใหม่ ห้าดี เลยนะครับอันนี้เราสั่งตัดกันมาใส่ให้รอบคันนะครับเป็นของใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและสำหรับเบาะแถวหลังนะครับสำหรับ Fortuner นะครับ เรานะครับถ้าเราไม่นั่งครบทั้งหมดเจ็ดที่นั่งนะครับเราสามารถพับนะครับแขวนนะครับซ้ายขวานะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่นะครับวางของวางสัมภาระได้เลยนะครับและเวลาที่เราจะพับนะครับเราพับพนักพิงไปก่อนนะครับแบบนี้นะครับแล้วเราก็ดึงนะครับเชือกตรงด้านล่างตรงนี้นะครับนี่แล้วเราก็ยกนะครับ ใช้ตะขอนะครับแขวน นี่แบบนี้เองนะครับเราสามารถพับได้ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับและพื้นที่ต้องบอกว่าเก็บของเก็บกระเป๋าสัมภาระต่างๆนะครับได้อีกเยอะเลยนะครับนี่ต้องบอกว่ากว้างมากๆนะครับ และเวลาที่เราจะปิดนะครับก็ปิดง่ายนะครับเพราะว่าเขาเป็นโช้คนะครับน้ำหนักเบานะครับเราดึงนะครับตรงนี้แค่นี้เองนะครับน้ำหนักเบามากๆปิดแค่นี้เองนะครับและเดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในครับและนี่นะครับจะเป็นภายในนะครับของ Toyota Fortuner คันนี้นะครับต้องบอกว่าภายในนะครับยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆนะครับสภาพสวยมากๆสำหรับคันนี้นะครับและเขามาพร้อมด้วยกุญแจนะครับจะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับเวลาเราสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับเราสามารถเสียบแล้วก็บิดสตาร์ทได้เลย นี่โหต้องบอกว่าเสียงเครื่องคือ เงียบมากๆนะครับ นิ่มมากๆเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันจากด้านข้างกันก่อนเลยนะครับ นี่เป็นเบาะหนังนะครับ สีเบจนะครับ ต้องบอกว่าอันนี้เป็นเบาะเดิมๆนะครับ จากศูนย์เลยนะครับ จากโรงงานมือเดียวเลยนะครับ นี่และเขามาพร้อมด้วยเบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับแล้วนั่นเองนะครับ และในส่วนแผงประตูนะครับ เขาจะเป็นสีเบจนะครับ และมีลายไม้นะครับ ตกแต่งมาต้องบอกว่าสวยมากๆนะครับสำหรับ Fortuner เขาจะมีลายไม้นะครับ ที่เป็นดีไซน์เป็นตกแต่งมานะครับ และคอนโซลด้านหน้านะครับ นี่เขาจะเป็นสีเทานะครับ ต้องบอกว่าเทาน้ำตาลนะครับ สวยมากๆนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนรอยกระแทกหรือคราบกาวแต่อย่างใดเลย เขาจะมีแอร์แบ็กทั้งฝั่งคนนั่งและคนขับเลยนะครับ และในส่วนของหน้าจอนะครับที่เรานะครับแจ้งไปเบื้องต้นนะครับ หน้าจอนะครับเป็นหน้าจอ Android นะครับขนาด สิบ นิ้วนะครับ ของใหม่เลยนะครับ ที่ร้าน ไลออน คาร์ ของเรานะครับ ติดตั้งให้เลยนะครับ นี่มาพร้อมด้วยกล้องนะครับ ถอยด้านหลังนะครับ เวลาเราใส่เกียร์ถอยหรือเกียร์ อาร์ นะครับ นี่เขาจะมีภาพนะครับ จาก กล้องด้านหลังนะครับ แสดงนะครับโหต้องบอกว่าน่าใช้มากๆนะครับสำหรับคันนี้ และในส่วนของหน้าจอนะครับเขาจะมีลูกเล่นนะครับมีเดียต่างๆ ต้องบอกว่าครบครันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับเชื่อมต่อนะครับวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ต่างๆนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธต่างๆนะครับ นี่เชื่อมต่อโทรศัพท์ต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ เพราะเขาเป็นหน้าจอ Android นะครับ ต้องบอกว่าใหญ่มากนะครับ เหมือนกับหน้าจอแท็บเล็ตเลยนะครับ และในส่วนของด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับเขาจะเป็นระบบแอร์นะครับ เป็นแอร์ออโต้หรือแอร์ดิจิตอลแล้วนั่นเองนะครับ เราสามารถเปิดปิดตรงนี้นะครับ หรือเลือกเป็นออโต้ก็ได้ และในส่วนของด้านล่างนะครับ นี่เขาจะมีนะครับปลั๊กเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับอ่าเราจะเปิดทำงานหรือปิดทำงานของเซ็นเซอร์ได้หมดเลยนะครับ มีแอร์ด้านหลัง power outlet ตรงนี้หนึ่งตำแหน่งนะครับ และตรงนี้นะครับจะเป็นตัวแสดงสัญลักษณ์นะครับของตัวแก๊ส แอล พี จี นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเปิดก็จะมีนะครับไฟแก๊สตรงนี้นะครับนี่นะครับ และในส่วนของเกียร์นะครับ หรือคอนโซลกลางตรงนี้นะครับ ต้องบอกว่าโหในสภาพที่สมบูรณ์ใหม่จริงๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ หรือเกียร์อัตโนมัติแล้วนั่นเองนะครับ เบรกมือเป็นเบรกมือแบบธรรมดาแบบนี้นะครับ และนี่นะครับจะเป็นหน้าจอนะครับ แสดงผลหรือหน้าปัดนั่นเองนะครับโหต้องบอกว่าแสงสีต่างๆนะครับเขาสวยมากๆนะครับ และนี่นะครับไมล์เพียง สองแสนสามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวเท่านั้นนะครับ มีหวัดดูแลเช็คระยะตามระยะทุกระยะเลย ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ เขาจะเป็นพวงมาลัยหนังนะครับโหต้องบอกว่าเป็นหนังแท้นะครับ อย่างดีเลยนะครับ ดีไซน์มาได้จับถนัดมือมากๆนะครับ มีโลโก้ Toyota ตรงนี้นะครับ มีแอร์แบ็กตรงนี้นะครับ และเขาเป็นพวงมาลัยนะครับ มัลติฟังก์ชันแล้วนั่นเองนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ ตรงนี้นะครับ เขาจะสามารถเลือกโหมดเปลี่ยนวิทยุเปลี่ยนคลื่นได้เพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนด้านขวามือนะครับ เขาสามารถเลือกนะครับดูข้อมูลรถต่างๆนะครับ จากตรงนี้ได้เลย นี่นะครับจะเป็นเบาะแถวที่สองนะครับ หรือแถวหลังนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่า เบาะนะครับอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆนะครับไม่มีรอยช้ำรอยขาดนะครับหรือรอยยับแต่อย่างใดเลยนะครับอันนี้เป็นเบาะเดิมๆนะครับ มาจากศูนย์จากโชว์รูมนะครับโหต้องบอกว่าเบาะนะครับอยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะครับสภาพสวยมากๆนะครับและเวลาที่เราจะขึ้นนะครับแถวที่สามนะครับของ Fortuner นะครับเขาจะสามารถพับนะครับให้ตีลังกาไปได้เลยนะครับนี่และวิธีพับนะครับเราพับตรงนี้นะครับ นี่แล้วเราก็ตีลังกาขึ้นไปได้เลยนะครับนี่นะครับจะเป็นพรมเข้ารูปนะครับของใหม่นะครับที่เราสั่งตัดกันให้รอบคันเลยนะครับนี่เขาจะทำให้รถดู สวยมากยิ่งขึ้นนะครับโห ทำให้รถดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นเลยนะครับและเบาะแถวที่สามต้องบอกว่า เหมือนไม่มีการใช้งานเลยจริงๆนะครับเหมือนพับแขวนไว้อย่างเดียวเลยนะครับเพราะเบาะนะครับยังแน่นยังตึงมากๆนะครับและเวลาที่เรานะครับจะเอาลงนะครับเราก็กดลงได้เลยนะครับนี่นะครับแล้วเราก็ยกขึ้นนะครับแค่นี้เองนะครับนี่และเวลาที่เราจะขึ้นนะครับเขาจะมีชายบันไดนะครับสำหรับรถยกสูงนะครับเราเหยียบชายบันไดนะครับแล้วก้าวขึ้นได้เลยนะครับนี่ต้องบอกว่านั่งสบายมากๆนะครับเราจะนั่งสองคนสามคนได้หมดนะครับหรือถ้าเรานั่งสองคนนะครับเขาจะมีเท้าแขนตรงนี้นะครับนี่เราสามารถพักแขนได้เลยนะครับและช่องนะครับไว้วางเครื่องดื่มแก้วน้ำชากาแฟเขาจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับนี่เราสามารถวางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับเครื่องดื่มชากาแฟจากตรงนี้ได้เลยนะครับและระบบแอร์ต้องบอกว่าไม่ร้อนแน่นอนนะครับเขามีแอร์นะครับตอนที่สองนะครับตอนที่สามนะครับและเราสามารถปรับนะครับความแรงพัดลมนะครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามจากตรงนี้ได้เลยนะครับและแอร์ต้องบอกว่าเขาเป่าเข้าหน้าเลยนะครับเขาอยู่ด้านบนนะครับเหนือศีรษะเราตรงนี้เลยนะครับนี่โหต้องบอกว่าเย็นทั่วห้องโดยสารแน่นอนนะครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครับหรือรถเจ็ดที่นั่งนะครับต้องบอกว่าแนะนำคันนี้เลยนะครับและในยุคเศรษฐกิจน้ำมันแพงแบบนี้นะครับโหต้องคันนี้ต้องบอกว่าตอบโจทย์มากๆนะครับติดตั้งแก๊ส แอล พี จี มาแล้วอย่างดีเลยนะครับโหต้องบอกว่า ประหยัดมากๆนะครับและนี่นะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมภายในห้องเครื่องกันนะครับและเวลาเปิดนะครับต้องบอกว่า Fortuner นะครับเขาเปิดง่ายมากๆนะครับเปิดแค่นี้เองนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาให้ดูนะครับรอยหัวน็อตต่างๆนะครับจากด้านหน้าด้านข้างกันก่อนเลยนะครับนี่ให้ดูคานด้านหน้าต่างๆนะครับแก้มด้านข้างนะครับนี่โหไม่มีรอยขันหรือรอยงัดแงะแต่อย่างใดนะครับน็อตฝากระโปรงก็เช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นฝากระโปรงเดิมๆนะครับไม่มีรอยขันรอยงัดแงะนะครับสติกเกอร์ต่างๆนะครับเม็ดอาร์คนะครับรูกลมๆนะครับต้องบอกว่าอยู่ เด่นเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับตะเข็บเดินตรงนะครับไม่มีบิดมีเบี้ยวเลยนะครับคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถบ้านนะครับมือแรกมือเดียวเป็นรถเดิมๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับโหแก้มด้านข้างต่างๆนะครับไม่มีขยับเลยนะครับคานด้านหน้านะครับสติกเกอร์นะครับรองรับการกระแทกของฝากระโปรงต่างๆอยู่ครบเลยนะครับเม็ดอาร์คต่างๆนะครับต้องบอกว่าคันนี้สวยมากๆนะครับสภาพนางฟ้าเลยนะครับและเครื่องยนต์ต้องบอกว่าเดินนิ่งมากๆนะครับไม่มีเสียงสั่นเสียงกระพือเสียงเคกแต่อย่างใดนะครับไม่มีคราบเยิ้มน้ำมันเครื่องคราบสนิมแต่อย่างใดเลยนะครับเพราะรถได้รับการดูแลเช็คระยะตามระยะต้องบอกว่าทุกระยะเลยนะครับต้องบอกว่าเครื่องนิ่งมากๆนะครับเขาเป็นเครื่องยนต์นะครับเบนซินนะครับ สองพันเจ็ดร้อย ซีซีนั่นเองนะครับติดตั้งแก๊ส แอล พี จี มาแล้วอย่างดีนะครับและร้านไลออนคาร์ของเรานะครับรับประกันนะครับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับเป็นรถบ้านนะครับมีเล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและเวลาปิดนะครับเราปิดง่ายมากๆนะครับสำหรับ Fortuner นะครับนี่แค่นี้เองนะครับปิดแค่มือเดียวเลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมพามารีวิวภายนอกภายในห้องเครื่องกันอย่างละเอียดเลยนะครับสวยถูกใจลูกค้าไหมครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหานะครับรถครอบครัวนะครับอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งนะครับต้องไม่ควรพลาดคันนี้เลยนะครับและในยุคเศรษฐกิจน้ำมันแพงแบบนี้นะครับต้องคันนี้เลยนะครับติดตั้งนะครับแก๊ส แอล พี จี มาแล้วอย่างดีต้องบอกว่าประหยัดมากๆนะครับเฉลี่ยต่อกิโลต้องบอกว่าประมาณบาทหนึ่งแค่นั้นเองนะครับต้องบอกว่าประหยัดจริงๆนะครับสำหรับยุคนี้นะครับและเรามาพร้อมด้วยจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับราคาพิเศษสำหรับลูกค้าร้านไลออนคาร์ของเรานะครับเพราะวันนี้เรามาตั้งขายเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับแต่นะครับสำหรับราคานี้ลูกค้าจะได้โปรโมชั่นพิเศษนั่นก็คือฟรีประกันภัยรถยนต์นะครับของใหม่นะครับหนึ่งปีเต็มฟรีค่าโอนฟรีภาษีพรบปีหกหกและของแถมอื่นๆต้องบอกว่าอีกมากมายเลยนะครับคุ้มมากๆนะครับสำหรับคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆและลูกค้านะครับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับต้องบอกว่าง่ายมากๆเพียงทัก inbox กันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไลน์ นะครับหรือจะโทรเข้ามาเราดูแลลูกค้าทุกช่องทางเลยนะครับและก่อนที่เราจะทำการส่งมอบรถนะครับเราจะทำการล้างขัดเคลือบสีฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อนะครับลูกค้าจะได้รับรถสวยๆนะครับสภาพนางฟ้าสภาพพร้อมใช้งานเลยและสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่เข้ามาดูคันนี้คันจริงที่ร้านนะครับหรือคันอื่นๆที่ร้านนะครับเพียง search ใน Google Map ว่า ไลออน คาร์ นะครับเป็นภาษาไทยเลยนะครับเราปักหมุดกันไว้ที่ร้านตรงนี้เลยนะครับร้านเราตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับแถวสมาคมชาวปากใต้นะครับร้านเราอยู่ติดถนนใหญ่นะครับหาง่ายมากๆนะครับร้านเราเปิดทุกวันนะครับเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลยนะครับเสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะครับลูกค้าสามารถเข้ามาชมรถนะครับกันได้ทุกวันเลยนะครับและวันนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับรบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมารีวิวคันไหนจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับและวันนี้นะครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ